ผู้หญิงไม่ควรออกกำลังกายตอนท้องว่างจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ตอนนี้เนี่ยมันมีคลิปที่ไวรัลมากๆ ที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ควรออกกำลังกายตอนท้องว่าง คลิปนี้มันก็มีความจริงค่ะ แต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไหนมันถึงจะถูกล่ะ ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ร่างกายไม่ดึงเอากล้ามเนื้อออกมาใช้เป็นพลังงาน ข้อแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทานแคลอรี่แล้วก็สารอาหารพอยังไงร่างกายก็ไม่สูญเสียกล้ามเนื้อแน่นอนค่ะ ข้อที่ สอง ถ้าเกิดว่าออกกำลังกายแบบสั้นๆนะคะ ไม่ได้ออกกำลังกายหนักร่างกายก็จะยังมีไกลโคเจนพอเพื่อที่จะออกมาใช้เป็นพลังงานนั่นเองค่ะ แต่ส่วนที่เป็นความจริงของคลิปไวรัลนั้นนั่นก็คือช่วงฮอร์โมนของผู้หญิงนั่นเองค่ะ ก่อนที่ผู้หญิงจะเป็นประจำเดือนจะอยู่ในช่วงฮอร์โมนที่สูง ช่วงนี้เนี่ยฮอร์โมนของเราไม่ยอมปล่อยให้ไกลโคเจนมาเป็นพลังงานก่อนเป็นประจำเดือนประมาณ เจ็ด วันควรจะทานอาหารก่อนที่จะออกกำลังกายนั่นเองค่ะจะจะเป็นคนที่ออกกำลังกายท้องว่างอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่จะทานก็จะมีแค่ เอ็ม ซี ที หรือว่ากรดไขมันอิ่มตัวชนิดดีเจสก็สามารถออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่เพราะว่าเจสชินกับการออกกำลังกายแบบนั้นและการออกกำลังกายของเจสไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงแน่นอนค่ะอย่าลืมฟังร่างกายตัวเองเสมอ ถ้าเกิดว่าหิวหรือว่าออกกำลังกายไม่ไหวก็ทานเถอะค่ะใครไม่มั่นใจนะคะว่าต้องทานอาหารก่อนหรือว่าหลังออกกำลังกายสามารถ add line at befitwith underscore jess หรือว่ากดลิงก์ใน bio มาปรึกษาเจสได้เลยค่ะ